การท่องเที่ยวกับการสรรหาของอร่อยมักมาคู่กัน แต่ประสบการณ์หนึ่งที่นักท่องเที่ยวมักพบเจอเมื่อเดินทางไปต่างจังหวัด ก็คือในแต่ละที่จะมีร้านอาหารร้านใหญ่ร้านดังไม่กี่แห่ง ที่มีลูกค้าขาจรอย่างเราๆไปต่อคิวกินกันเต็มร้าน จะทำอย่างไรให้รายได้จากนักท่องเที่ยวกระจายไปสู่คนในท้องถิ่นได้กว้างขวางขึ้น และผู้มาเยือนก็ได้สัมผัสประสบการณ์ลิ้มรสอาหารแบบคนในพื้นที่นั้นอย่างหลากหลาย
เวลาที่เราไปต่างจังหวัดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะหาเลยคือโอเคจังหวัดนี้เราต้องไปกินอะไรหรืออะไรอร่อยอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยเวลาที่เรา search หาอะไรเงี้ยครับมันก็จะขึ้นร้านดังๆมาพอเราไปเนี่ยครับสิ่งที่เราเจอเลยคือคือร้านทุกอย่างมาดีหมดนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยเหรอมันคือบรรยากาศของต่างจังหวัดเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่ค่อยได้ต่างจากตอนที่เราอยู่กรุงเทพเลยก็คือด้วยคนรอบข้างเราที่มากินเนี่ยก็คือคนกรุงเทพอาหารบนโต๊ะเนี่ยมันก็อาหารสำหรับคนกรุงเทพนี่แหละทีเนี้ยเราก็ถามว่าเรากินยังไงเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยก็จะทำอาหารกินเองหรือมันก็จะมีร้านแบบท้องถิ่นอย่างเงี้ยครับเราก็เลยจุดประกายมาว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอการที่เขาทำกินเองเนี่ยถ้าเราสามารถไปกินเขาได้เนี่ยครับมันก็จะเป็นเรื่องที่มันดีสิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือคนนะครับเวลาไปท่องเที่ยวเนี่ยร้านใหญ่ๆเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนพื้นที่เขาได้อะไรกันบ้างไหม
นี่เป็นโจทย์สำคัญที่ทำให้เกิดแอปพลิเคชัน Chef's Table ขึ้นมา เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้จองกินมื้ออร่อยตามบ้านของคนในชุมชนต่างๆ ในบรรยากาศเหมือนไปกินข้าวบ้านญาติ เสิร์ฟเมนูแบบที่เขาทำกินกันเองในชีวิตประจำวัน
จริงๆอ่ะเราเราบิดมานิดนึงจากรูปแบบ Chef's Table ทุกคนจะรู้จักกันอยู่แล้วแต่ถ้าเรานึกถึง Chef's Table เนี่ยเราจะนึกถึงหัวแล้วประมาณ สองพัน สามพัน แล้วก็เป็นเชฟชื่อดังๆแล้วก็ไปกินตามที่หรูๆใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยผมว่าด้วยคอนเซปต์อะมันก็สามารถทำกับคนธรรมดาก็ได้ก็คืออย่างเชฟสี่พี่น้องเนี่ยเอาจริงๆอ่ะเขาก็เป็นคนดังในในท้องถิ่นของเขานะมีงานบวชมีงานอะไรเนี่ยก็คือก็ต้องไปบ้านนี้หมดเลยแต่ถ้าถามว่าคนธรรมดาเราจะไปกินได้ป่ะเฮ้ยเราไม่รู้จักเขามันไม่มีช่องทางในการเชื่อมต่อครับแอปพลิเคชันแล้วก็ด้วยรูปแบบเนี้ยมันสามารถให้เชื่อมต่อกับคนพื้นที่ได้เราแค่บอกที่ไหนมีดีเนี่ยครับก็แค่บอกว่าคุณมีเมนูอะไรคุณมี story ไงคุณมาลงไว้ในแอปพลิเคชันคนก็จะเข้ามามันจะช่วยสร้างรายได้ให้กระจายมากยิ่งขึ้นจริงๆอ่ะมันให้นึกถึง Airbnb อะครับก็คือบ้านทั่วไปเลยที่มีห้องว่างแล้วเราเข้าไปอยู่โอเคผมมีบ้านอยู่เชียงใหม่ข้างบ้านผมเป็นทุ่งนาเป็นสวนผลไม้อย่างเงี้ยผมว่าประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าเจ้าของสวนเขากินข้าวอยู่แล้วเนี่ยเราจองเข้าไปนั่งกินกับเขาก็คอนเซ็ปต์ของ Chef's Table ก็คือเขาไม่ใช่ร้านอาหารเพราะฉะนั้นเราเข้าไปแล้วเราสั่งไม่ได้ว่าเราอยากกินอะไรเขาบอกเลยมื้อเนี่ยเขามีแบบนี้ให้เรากินเราก็เข้าไปกินแบบเขาเนี่ยครับเราอยากให้รู้สึกว่าไปอย่างเงี้ยมันเหมือนการกินข้าวกับญาติมากกว่าไปกินข้าวกับร้านอาหารพอเราไปกินกับ Chef's Table เนี่ยโอเคเหนื่อยไหมเอออิ่มไหมเดี๋ยวเอากลับไปกินบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น
ปัจจุบันแอปพลิเคชัน Chef's Table มีเครือข่ายพ่อครัวแม่ครัวในชุมชนต่างๆ ที่เข้าร่วมเปิดบ้านต้อนรับลูกค้าอยู่เกือบ สิบ แห่งทั่วประเทศ แม้การระบาดของโควิด สิบเก้า จะทำให้ยังไม่สามารถเปิดบริการได้เต็มรูปแบบ แต่ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันก็ตั้งเป้าว่า ในอนาคตจะสามารถขยายเครือข่ายพ่อครัวแม่ครัวในชุมชนต่างๆ ได้มากขึ้น โดยมองว่าจะช่วยสร้างผลลัพธ์เชิงบวกได้ทั้งต่อลูกค้าผู้มาเยือน และผู้ให้บริการในท้องถิ่น
ผมเชื่อว่ามันจะเป็นหนึ่งในทางเลือกหรืออาจจะเป็นวิถีทางใหม่ของการเดินทางหรือการไปเที่ยวก็ได้ครับ เพราะว่าการที่คนอย่างผมเนี่ยเอาจริงๆอะคือเกิดมา สามสิบ กว่าปีเนี่ยเรายังไม่เคยไปท้องนาเลย ยังไม่เคยไปกินข้าวแบบตามท้องนาหรือตามอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอเราทำ ChefsTable เรารู้สึกว่าเออเขากินกันแบบนี้เหรอ หรือเราเคยเข้าไปที่อมก๋อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขากินอะไรกันแต่แบบพอเรารู้สึกว่าเออเปิดรับสิว่าเขากินกันยังไงอะแบบเราก็ได้เจออาหารที่มันแปลกเงี้ยเอาจริงๆอ่ะบางครั้งมันลืมเรื่องอร่อยหรือไม่อร่อยออกไป มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจคนพื้นที่มากยิ่งขึ้น เข้าใจวิถีชีวิตที่มันต่างออกไปมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมว่าอันเนี้ยมันสามารถเป็นผลกระทบที่ดีทางสังคมได้ครับ สมมุตินะว่าจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี้ยมีคนไปเที่ยววันละหมื่นคนอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้รู้ว่าโอเคมันมีที่ไหนไปบ้าง มันก็จะมีร้านดังๆที่แนะนำติดต่อกันมา คนก็ไปรอคิวต่อคิวกันจนร้านเต็มอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคุณมากิน ChefsTable ที่แบบรายได้เนี่ยมันถึงคนท้องที่จริงๆนะครับ ก็น่าจะช่วยกระจายรายได้ได้ดียิ่งขึ้นครับ